สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของที่เราสุ่ม
ใส่เครื่อง
139 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้เป็นแก้ว อันนี้ที่วางช้อน กินกับช้อนอะไรนั้น
ซ่อม
ชม
ซ่อม
ส้อม นี่ อันนี้อาหาร
ที่ใส่อาหาร
ที่ใส่อาหารหมา
ที่ใส่อาหารแมว แล้วก็อันนี้เป็นแก้วน้ำถ้ากิน อร่อยนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
มาสหน้า
ที่มาสหน้านะคะ มาสหน้าแล้วมันจะเช็ดให้
มาสหน้าแล้วก็
หน้ามันสะอาด
มีก็มาสหน้า
ก็เป็น
มาสโมมาสโม
อันนี้นะอะไรนี่
มาสโม
อันนี้อะไรนี่
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันนะคะ
แปรงสีฟัน
อันนี้ที่ถ้าเราล้างมือเสร็จมือเราเปียกแล้วก็มาเช็ดเลยนะคะ
นี่เป็นรอยค่ะรอย
อันนี้มันเป็นที่มาสหน้าด้วย
อันนี้เขามาสหน้า
นี่ก็เป็นที่มาสหน้า อันนี้เป็นอะไรนะ
อะไร นะบอกว่าลอง
ทัพพี
ทัพพี
เป็นภาษาสิ
อันนี้ที่ทำ
คน ไข่ดาว
ไข่ดาว ถ้าใส่ไข่ดาวแล้วก็จะจับตรงนี้ นี่จับตรงนี้ใส่ไข่ดาวมันก็
ซื้อมากี่กล่อง กล่องสุ่ม
สอง อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ
ถ้วย
ถ้วย อันนี้เป็นตะกร้า ตะกร้าจะใส่ของ อันนี้ก็จะเป็น นะ นี่จะเป็น
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็ไม่รู้มันเหมือนอันนั้นอะ
ที่ถู
ที่ถู อันนี้เป็น ถ้วย แล้วก็อันนี้เป็น กำไลหรือ
ที่ผูกผม
ที่ ผูกผมก็ได้ อันนี้ เดี๋ยวนะ
กลิ่น
กลิ่น
ระงับกลิ่น
หอม มันคือนะ
สร้อย
สร้อยคอ
สร้อยปลองปลอง
สร้อยปลองคอ อันนี้ก็จะเป็น ที่หนีบผม ระวางแบบนี้นี่ มันเป็นเหมือนอะไรนะซาลาเปารูปซาลาเปา มันมีสองซาลาเปา นี่ก็จะเป็นสมุดเขียนนี่ดู ด้านในมันสวยมาก ก็นี้ที่มัดผม ก่อนนี้ที่วางบนนี้ อะไรนะวางบนหัวมันคืออะไรก็ไม่รู้แปลกๆอันนี้ก็เป็น
เลยกระต่าย
กระต่ายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ก็จะเป็นที่วางของ
ที่แขวน
ฮะ
ที่แขวน
ที่แขวน นี่ก็จะเป็นอะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
เออไปแต่กากี
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้
ถุงเท้า
ถุงเท้านะคะ อันนี้ที่วาง
หม้อ
หม้อข้าว อันนี้เหมือนเมื่อกี้นี่เหมือนอันนี้ สองตัวมันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อันนี
อันนี้ที่วาง้ไข่เหมือนอันนี้หน่อยนะอันนี้สองด้วย
อะไร ไม่ชอบเลย
อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ที่มัสนาหรือขนมนี่ มัสนา แต่อันนี้มันคือ ที่เช็ดกระดานใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรกันอันนี้เป็น นะ
ว่าจะได้ที่อีกกี่
อ๋อ ก็แค่อีกี ก็มีปากโกแค่อีกีแต่เพ ภาษาไทยก็ตัวอย่างนะมั้ง
ไม้จิ้มฟัน
ไ
มา ไม้
ม้จินฟัน
จิ้ม
จิ้มฟัน แม่อย่าสุกก่อน อันนี้บรุกิเอ๊ะนี่
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันนะแปรงสีฟันมันคือเหมือนอันนี้นี่ นี่แต่มันไม่เหมือนอันนี้มันมีรูปกระต่ายนี่แค่ธรรมดา ของผู้ใหญ่นะอันนี้ของเด็ก มีลิป ยี่ห้อ
ไม่รู้
อันนี้กบเหลา นี่ดูนี่ไหนนะนี่กบเหลา อยู่ตรงนี้เอง อันนี้ที่อะไรนะมัสตา แล้วก็อันนี้
Bom.
อะไรนะ
ไม่รู้
ไม่เหมือนกัน อันนี้มีสองเหรอ
อืม
นี่นะ
Tak apa ha.
นี่ เขามีสองแล้วก็อันนี้เป็น ไม้
Pak ngepek ube.
กำเฟกเบ
ที่ถ
ที่ทอง
อน
ถอน
งอก
งอออกไป อันนี้ไม่มีแล้ว
แค่นี้ในราคา
แค่นี้ก่อนนะคะ มัน
268 บาท
268 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ
คุ้มไหม
ไม่คุ้มเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บาย